สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะคุณ Kru Tangmo ค่ะจะพาเด็กๆค่ะไปอ่านหนังสือเรียน รายวิชาพื้นฐานภาษาไทยค่ะ ชุดภาษาพาทีเพื่อชีวิตนะคะ ชุดภาษาเพื่อชีวิตค่ะ วันนี้นะคะให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือเรียนในหน้าที่นะคะ หน้าที่หนึ่งร้อยสิบแปดค่ะ เมื่อเปิดแล้วนะคะก็จะเจอกับหน้านี้ค่ะ อ่าอ่านเพิ่มเติมความหมายค่ะ วันนี้นะคะ คุณ Kru Tangmo จะพาเด็กๆไปอ่านแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับความหมายของคำศัพท์ที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้นะคะอ่าเรามาดูรูปแรกเลยนะคะ รูปแรกที่เราเจอเลย รูปอะไรคะเด็กๆ มีใครรู้บ้าง เก่งมากเลยค่ะ คอมพิวเตอร์นะคะ รูปนี้อ่านว่าคอมพิวเตอร์ค่ะ ส่วนรูปนี้นะคะจะเป็นแบบคล้ายๆบ้าน คล้ายๆที่อยู่อาศัยนะคะ มีห้องนะคะเป็นล็อกๆนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือตามแล้วก็ดูรูปภาพตามนะคะ นี่นะคะเรียกว่าทาวน์เฮาส์ค่ะ ส่วนนี้นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ไว้ใช้กับคอมพิวเตอร์นะคะ เราเรียกว่า Handy Drive นั่นเองค่ะ หรือว่าบ้านเราเรียกว่า Flash Drive นั่นเองค่ะ อ่าคำแรกนะคะเรามาดูเลยค่ะ อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คริสตศักราชค่ะ อ่านว่าคริสตศักราชนะคะ ความหมายก็คือ ปีนับตั้งแต่วันสมภพของพระเยซูภายหลัง พุทธศักราช ห้าร้อยสี่สิบสาม ปีค่ะ อ่านว่าพุทธศักราชลบด้วย ห้า สี่ สาม ก็คือเท่ากับคริสตศักราชนั่นเองค่ะ คำที่สองค่ะ คอมพิวเตอร์ค่ะ ก็คือรูปนี้นั่นเองค่ะ คอมพิวเตอร์ความหมายก็คือ เครื่องอิเล็กทรอนิกส์แบบอัตโนมัติ ทำหน้าที่เสมือนสมองกล ต่อมาคำที่สามค่ะ คีย์ข้อมูล หมายถึงใส่ข้อมูลค่ะ คำที่ห้าอ่าคำที่สี่ เซฟข้อมูล คือ ความหมายก็คือ เก็บข้อมูลไว้ในหน่วยความจำของเครื่อง หรือไว้ในแผ่นข้อมูล หรืออุปกรณ์เก็บข้อมูล ห้าค่ะ ทาวน์เฮาส์ บ้านหรือตึกแถวที่ใช้กำแพงรวมกัน Print แปลว่า พิมพ์ค่ะ เว็บไซต์ค่ะ หมายถึงที่อยู่ของเว็บในคอมพิวเตอร์นะคะ ต่อมาค่ะ สลัด ชื่อยำชนิดหนึ่ง ตามแบบตะวันตก ประกอบด้วยผักสดหลายชนิดและน้ำปรุงรสค่ะ ต่อมาค่ะคำว่าออทิสติก หมายถึง บุคคลที่มีความผิดปกติทางการพัฒนาด้านสังคม การสื่อความหมายและจินตนาการค่ะ ต่อมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ค่ะ คำว่าอินเทอร์เน็ตค่ะ หมายถึง เครือข่ายคอมพิวเตอร์นานาชาติ ที่ช่วยในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ อีเมลค่ะ ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ หมายถึงไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือการส่งและรับจดหมายหรือข้อความผ่านทางคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ Handy Drive หรือ Flash Drive ของเรานะคะก็คือ หมายถึง อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชนิดพกพา ใช้บันทึกข้อมูลได้มาก สามารถแก้ไขข้อมูลได้ บางก็เรียก Flash Drive หรือ Thumb Drive ก็ได้นะคะเด็กๆ อ่าต่อมานะคะ เรามาฝึกอ่านประโยคกันดีกว่าค่ะ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ประโยคนะคะ ประโยคแรกค่ะ ฉันเรียนการใช้คอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน บ้านของนะคะ บ้านของป้าเป็นทาวน์เฮาส์อยู่ใกล้ตลาด อาชอบกินสลัดผักสดที่ร้านอาหารใกล้บ้าน ลูกชายของเพื่อนแม่ที่เป็นออทิสติกใช้คอมพิวเตอร์ได้ดี การแข่งขันกีฬาคนพิการมีขึ้นครั้งแรกเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ค่ะ